สวัสดีครับ ผมนบนะครับจาก MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ MG สี่ DL Long Range คันนี้เลยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ชาร์จ หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโล มาพร้อมกับชุดแต่งหรือตกแต่งสติกเกอร์รอบคันแบบนี้เลยแบบ Exclusive แบบนี้เลย ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้หรือแต่งรถสวยๆ หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น wrap ฝากระโปรงนะครับ wrap หลังคาในเรื่องของตัวเสา A นะครับไปจนถึงเสา C นะครับสเกิร์ตรอบคันของ S Sporty พร้อมทั้งลายสติกเกอร์แบบนี้นะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับโปรโมชั่นเราก็มีให้กับคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันนะครับ กับเจ้าตัว MG สี่ รุ่น DL คันนี้ว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างและ Exclusive แบบไหน ไปชมกันครับ เรามาชมตัวรถกันนะครับ แต่งแบบ Exclusive แบบนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ไฟ Daytime ในโคมนะครับ อันนี้สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ในคิ้วนะครับของเขาจะเป็นสีดำ piano black อ่าเป็นแบบบูมเมอแรงนะครับ ตัดกับตัวหลังคาแล้วก็ตัวกระโปรง ฝากระโปรงที่ทำ wrap เป็นแบบลาย Kevlar มาด้วยนะครับ ตัวสเกิร์ตนะครับเป็นของ S Sporty นะครับ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีแดงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว Adaptive Grille ก็ยังมีมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดู wrap ฝากระโปรงกันนะครับ อันนี้ Exclusive มากๆนะครับสำหรับฝากระโปรงนะครับที่ทำเป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ เมื่อเข้ากับตัวหลังคาแล้วที่เป็น two-tone นะครับแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆ ใครที่สนใจชอบแนวแต่งแบบนี้นะครับ ต้องรีบเลยนะครับ แต่งรถสวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตัวนี้มากับล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อลอยนะครับ ฝาครอบอ่าสวยแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวตัดด้วยสีแดง แล้วก็มีขีดด้านหลังนะครับ ที่เป็นสีขาว สาม จุดนะครับทำให้เข้ากับตัวกันกระแทกด้านข้างนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวสติกเกอร์ สติกเกอร์ของ S Sporty นะครับ รอบนี้ทำมาสวยงามมากๆนะครับสำหรับสติกเกอร์ S Sporty อ่าตัวกระจกด้านข้างก็เป็นสีดำตัดกับตัวรถ และมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ติดอยู่ด้วยนะครับ ตัวปกติแล้วนะครับ ตัวหลังคาเนี่ยตรงเสา A เสา C ด้านข้างเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเนาะมันจะเป็นสีดำเฉพาะตัวด้านบน แต่อันเนี้ยคุณลูกค้าดีไซน์แล้วออกแบบเองนะครับ เพิ่มเติมในเรื่องของเสา A นะครับ ยาวจนไปถึงเสา C เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ แต่ว่าตัวสปอยเลอร์ Twin Aero Wing นะครับก็ยังคงเป็นสีขาวเพื่อให้ตัดกับตัวหลังคา นี่ดีไซน์แบบหล่อมากๆนะครับ คุมโทนเลยนะครับ แล้วก็มีการตัดลวดลายด้วยให้รถมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ และไฟท้ายแบบ Position Light นะครับ อันนี้เป็นจุดแตกต่างของตัว D กับ ดี แอล นะครับ อันนี้ Position Light เนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ยาวตั้งแต่ ซ้ายจรดขวาเลยนะครับ แล้วก็มีตัวโลโก้นะครับ อันนี้โลโก้เขาจะอยู่ด้านในนะครับ ในส่วนสเกิร์ตด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสเกิร์ตขนาดใหญ่เลยนะครับ ออกแบบดีไซน์มานะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำโทนคุมโทนนะครับ แล้วก็เป็นสี ขาวกับสีแดงตัดนะครับ ตรงคาลิเปอร์จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีขอบสีขาวตัดด้วยนะครับทำให้รถดูสปอร์ต มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้อ่าหล่อแบบนี้เลย ด้านหลังนะครับ ใครเห็นก็ชอบนะครับ สวยเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ เท่ๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจะแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้แจ้งได้เลยนะครับ หรืออยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะครับ แบบนี้เลย โอเค นะครับ ใครสนใจครับที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ